สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ่อพี่น้องมาหาบักม่วง หาบักม่วงป่าพี่น้อง สวัสดีวัน อาทิตย์ ที่ โอ้มีพอได้เรียมมีตัวพี่น้อง มาหาบักม่วงป่ามึงมึงมึง เห็นบ่พี่น้อง บักม่วงป่า กินส้มกินส้ม กินส้มด้วยกันค่ะวันนี้ ม่วงป่ากำลังเป็นหน่วย ดอก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม วันอาทิตย์ที่ หกโอ้แมนวันที่ห้า วันที่ห้า มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ทักทายกัน ห่างหายไปโดดเติบ เห็นไหมคะ นี่ซูมเข้าไป ม่วงป่า บ่ทันเป็นหลายหรอกค่ะมีแต่ดอกเพราะว่ามันสิมีหน่วยที่เป็นก่อนแต่ว่าบ่หลายเนี่ยค่ะ แต่สิพอได้เล็มอยู่แล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้เด็กๆมาต่อย เด็กๆกำลังเฮ็ดแจ่วอยู่ น้อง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  พาพี่น้องมาเบิ่งดอกบักม่วงป่า งามงามพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน นี่งาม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  โอ้ตายตาย นี่พี่น้อง ปาดคือเป็นปาดที่โตดอก คันเป็นหน่วยเบิดต้นนี่บ่แม่นสิ ห่วย เดี๋ยวไปขายพุ่นได้นี่ จ้าจ้า <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน หาหน่วยมันไปอั่นกินบักโสมก่อนเล็กน้อยเฮ็ดแจ่วอยู่ มีอยู่ได้ตำอยู่ หลุมมันเป็นก้อนนี่นี่นี่พี่น้อง โอ้ยฮิละเอาจ้ะ อืม ไปแปรแล้วมาเอาอยู่ตัว ไปร้อยก็มาเล่มเทื่อหนึ่ง
นี่หน่วย
มันอยู่เถิงมันหันใหญ่น้ำนี่มันกำลังจอ พี่น้องม่วงปลาของแสบ
ในป่าคืองามเนาะ
อาหารตามฤดูกาลได้เนี่ย
เฮ้ยเอาล่ะ
อ่ะ
ตามเบิดเปลือกเนาะ
ตำเบิด ผ้าแล้วก็ตำ
ต้นนี้ของข้างนอก
ยายบัว
โอ้ยสอนมันเป็น
ตอยตอย
คนขายเลย
มาถุงมาฮะ <laughs> เสือเบนต่อยบุกมา ให้ผ้ากัน สิกินแล้วก็สิไปโรกหญ้าพี่น้องค่ะ <laughs> ย่านหมู่บ่เฮ็ดเบียก <laughs> อิ๊ว
เออแม่ของผมว่างน้ำบัดนี้ โอ้ย
เดี๋ยวให้กดเก็บเอาก่อนเด้อ
หาตัวนี้ละเด้อ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดแจ่วได้ล่ะ
ว้า
หาเอาหาเอา
เอาตัวนี้เด้อ
หึ
เราเวียนลงมานี่
เออว้าย พี่หามหาม
บอก มันตับนี่ขวดนี่แห้งไงนี่สองสามขวดนี่
มันยังอ่อนเนาะ
แล้วตำเรื่องเดียว
พี่ หาม โอ้ยมาเก็บแน่เว้ายังอยู่พุ่น พี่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  นี่นี่เอาตำตำเหยื่ออะไรบ่ นี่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 พ่วง โอ้ตะวันแง่ตา เอานั่นละริมมันละ นี่เด้นี่ ผ้านี่ได้อยู่ตัวริมนี่เด้เนี่ย ได้อยู่เนี่ย เอาเงี้ยมันนำพุนเอานำพ่วงพี่หน่วยทั้งพี่หน่วยใหญ่ นั่นเอาหักเอานั่น นี่พ่วงพ่วงนี่พ่วงนี่ นั่นละพ่วงนั่นละ จับหมองพ่วงมันพุ่น นี่โอ้ยพี่น้องปาดพี่น้อง สิได้กินส้มอีหลีตัวนี้ นี่นี่นี่พ่วงใต้ เก็บบักม่วง มาเด้อพี่น้องเก็บบักม่วง เก็บบักม่วงซอยกันเด้อจ้าเด้อ นี่นี่พวงหนึงตั้งแต่ เก็บไปเป็นพวงเลยค่ะ ลงต่ำๆ กี่หน่วยโดน เก็บบักม่วงก่อนพี่น้องค่ะไปกินบักสมเนาะ จังไปกินน้ำกันเนาะ เก็บก่อน ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปกิน แจ่วบักม่วงค่ะ ไปกินน้ำกันค่ะแซ่บๆค่ะได้แซ่บนี่ละ ตอนแรกเป็นดอกว่าท่านเป็นหน่วยเป็นไหน ไป แซ่บๆ ล่างวันนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินแจ่วส้มบักม่วงปลาน้ำกันเลยค่ะ
เขา
สวัสดีครับ น้องภูมิ น้องภูมิสวัสดีครับก่อน น้องภูมิ เมืองยังอยู่นี่ น้องภูมิ สวัสดีครับก่อน
ห่วยขวนไปเอาโทรศัพท์มาให้นี่
น้องภูมิสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับงามๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
พิมพ์แล้วไหวพูดเดียวนี่เป็นหยัง
ค่ะเบิ่งอยู่พี่ละ แม่
กินน้ำอยู่บ่เถอะมึง
อันนี้อันนี้สาวอย่างนี้สาวลาวบ่หรือสาวมาแต่ทางไหนนี่ <laughs> กินสมกับลูกหลานกับน้องๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พุ่นละแจ่วเบิ่งแจ่ว ใส่หยังแหน่แจ่ว
ใส่หอมแดง น้ำตาล บักพริก ข้าวคั่ว น้ำปลา กะปิ
โอ้น้ำตาลแบบหวานว่าติ
น้ำตาลนิดเดียว
นะพี่น้องฝานก่อนทำเวลาเอาเกลือใส่อยู่บ่ล่ะ แช่น้ำเกลือพอ
บ่ทันได้กำเกลือใส่
เอาเกลือใส่ ให้อันยางมันออก
เป็นแม่นมากเกลือกำใส่ให้นะ
นี่เกลือเบ็นเอามาอีก น้องชาย
เออเมื่อให้พ่อใหญ่ ปีปี
อันนี้น้องแก้ม
เอาลงพี่ พ่อ ไปกำเกลือมาให้เนี่ยไป
เขาอยากเขาเห็น
เอาหลายบอ
เอามายุบ
เจ้า
ยุบหนึ่ง เกือบเกือบกำหุ่นนะยุบหนึ่ง นั่นแหละ
เอาอีก
เพราะว่ามันสีเข้ม
เข้ม เข้มก็ยังดี
นะ เดี๋ยวจึงมาไปกินน้ำกัน มาเด้อพี่น้อง
ไม่สบาย
บักม่วงป่าแต่ว่ามีแต่ไหนบ่ทันเอาไหนออก
พอแล้ว
กินเบิดไหนนี่แจวมาเด้อพี่น้องแซ่บ
น้ำตาลอุ้ยเห็นตี
ๆฮะบ่เป็นหยัง อืม จับ ลม หวาน หวานหวานกับสิบ่คืออ่ะ หวานหวาน นี่คุยแจ่ว อืมแจ่ว
เขิน
เป็นดารา
จม กินบะหุ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กิน
โอ้ยตับเองคือเก่า
แจ่ว อืมพ่อ แซ่บแซ่บจ้า อืม เอามาแก้ม กินอยู่เมืองไงแล้ว
ก็ที่สุด
ช่อง YouTube เนี่ย แซ่บ ถ้ายำก็กินขาด <laughs> ส้มอยู่บ่หรือหวาน
ซึ่งสมซึ่งขม
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราไปกันสองคนเนี่ยนะ แกเขา